สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะ เลขเด่นนะคะ บนแบบคู่คี่นะคะเทียบชน2สูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่อง สูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ เด่นบนแบบคู่คี่นะคะเทียบชน2สูตรนะคะงวดที่แล้วนะคะแอดลงให้นะคะ เรามาดูตัวอย่างไกด์ไลน์ก่อนค่ะตั้งแต่งวดที่ออก503นะคะในงวดนี้เนี่ย ไม่ชนกันนะคะไม่ชนกันเราจับคู่58 50 52 98 90 92 38 30 32นะคะในกรณีที่ไม่ชนนะคะจะได้ทั้งหมดนะคะ9คู่ชุดโต๊ดนะคะ ผลรางวัลนะคะออกมาที่503นะคะก็เข้ามานะคะคู่ชุด50นะคะ กับ30แบบนี้นะคะงวดต่อมานะคะชนที่9กับ3นะคะส่วนตัวกันคือ ตัวที่ ไม่ชนนะคะก็มาจับเป็นคู่ชุดโต๊ดนะคะ7 1 1คู่ชุดนะคะในกรณีที่เผื่อตัวชนไม่มานะคะผลรางวัลออกมาที่336นะคะก็เข้ามานะคะ ที่3นะคะตัวชนนะคะงวดต่อมาชนที่0กัน68 62 48 42นะคะผลรางวัลออกมาที่041นะคะก็เข้ามานะคะที่0นะคะ งวดต่อมานะคะไม่ชนนะคะเราก็จับคู่38 30 32 78 70 72 18 10 12นะคะ ผลรางวัลออกมาที่867นะคะก็เข้ามานะคะคู่ชุดนะ78นะคะ งวดต่อมาชนที่48กัน06นะคะ ผลรางวัลออกมาที่606นะคะในงวดนี้เนี่ยตัวชนไม่มานะคะมาคู่ชุดตัวกันแบบนี้นะคะ แอดจะสังเกตนะคะเวลาที่ มาแบบ เบิ้ล ไม่ใช่เบิ้ลนะคะมาแบบหามเนี่ยนะคะตัวชนนะคะมีโอกาสที่จะไม่มานะคะจากที่แอดไล่ๆดูนะคะ งวดต่อมานะคะชน48นะคะ กัน62นะคะออก662นะคะเหมือนในงวดนี้เนี่ยก็มาเบิ้ลหามแบบนี้นะคะเบิ้ลหน้าแบบนี้นะคะหามแบบนี้นะคะ ก็ตัวชนไม่มานะคะมา62แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ชนที่15นะคะกัน73นะคะผลรางวัลนะคะออกมาที่665นะคะ ก็เข้ามานะคะตัวชนนะคะงวดนี้นะคะ แต่ว่างวดนี้เนี่ย ก็มาเบิ้ลหน้าเหมือนกันนะคะแต่ว่าตัวชนมานะคะฉะนั้น ให้เพื่อนๆนะคะลองเลือกวิเคราะห์พิจารณาดูนะคะบางทีชนก็มาเหมือนกันนะคะแต่ว่าอยากให้กันนะคะตัวที่ไม่ชนแบบนี้ด้วยนะคะคู่ชุดนะเดี๋ยวเรามาดูสูตรของงวดนี้กันนะคะ สูตรที่1เนี่ยเดินมาแล้วนะคะ69งวดนะคะ เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกนะคะ258นะคะ เด่นที่048นะคะออก258ก็มาที่8นะคะหลักหน่วย งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่715นะคะออกที่665นะคะเข้ามาที่5นะคะหลักหน่วย สูตรนะคะเราจะใช้นะคะ ร้อยบน3ครั้ง10บน10บน2ครั้ง10ล่าง4ครั้งหน่วยล่าง ร้อยหน้าครั้งที่2 10หน้าครั้งที่2 2ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่2ร้อยท้าย ครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่2 2ครั้งและบวกข้างที่1ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอนมีเขียนไว้ข้างบนนะคะ8บวก2เท่ากับ0 0บวก0เท่ากับ0 0บวก9เท่ากับ9 9บวก8เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก2เท่ากับ1 1บวก5เท่ากับ6 6บวก2เท่ากับ8 8บวก1นะคะเท่ากับ9 9บวก4เท่ากับ3 3บวก4เท่ากับ7นะคะ เราจะได้นะคะ เด่นบนนะคะมาได้110หน่วยนะคะในสูตรที่1นะคะ937นะคะ สูตรที่1เนี่ยเป็นสูตรที่เราใช้มานะคะหลายงวดแล้วนะแต่ว่างวดที่แล้วเนี่ยแอดปริ้นมาใหม่นะคะฉะนั้นแอดว่าให้เพื่อนๆนะคะยึดสูตรที่1ไว้ก่อนนะคะ937นะคะเสร็จแล้วสูตรที่2เนี่ยเป็นสูตรที่ลง งวดที่ผ่านมานะคะเป็นงวดแรกนะคะ เริ่มเดินนะคะสถิติ65งวดเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก308นะคะเด่น802นะคะออก308อันนี้มา2ตัวนะคะ8กับ0งวดที่ผ่านมาเด่นที่135ผลรางวัลนะคะออกมาที่665นะคะเข้ามาที่5สูตรเราจะใช้นะคะหลักแสนหลักพันร้อยบน3ครั้งหน่วยบนหน่วยล่าง2ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่2หน่วยหน้า ขอโทษค่ะหน่วยท้ายครั้งที่1 2ครั้งร้อยท้ายครั้งที่2 4ครั้ง10ท้ายครั้งที่2 2ครั้งและบวกครั้งที่1ถ้าแอดขานตำแหน่งผิดนะคะให้เพื่อนๆดูตามที่แอดขีดนะคะ7บวก8เท่ากับ5 5บวก8เท่ากับ3 3บวก5เท่ากับ8 8บวก8เท่ากับ6 6บวก3เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก8เท่ากับ8 8บวก0เท่ากับ8 8บวก2เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5เราจะได้นะคะเด่นบนนะคะมาได้110หน่วยนะคะในสูตรที่2นะคะ1 3 5ได้ตัวเลขตัวเดิม งวดที่แล้วเลยนะคะ1 3 5ครบแล้วนะคะ2สูตรนะคะเดี๋ยวเราไปทำการเทียบชนนะคะ สูตรที่1ของเรานะคะ937สูตรที่2นะคะ135นะคะ ในงวดนี้เนี่ยมีตัวชนนะคะก็คือ3ถ้าเพื่อนๆคิดว่า3ในงวดนี้นะคะน่าจะมานะคะที่110หน่วยนะคะเพื่อนเลือกไปนะคะที่3นะคะ อาจจะกันนะคะในกรณีเผื่อตัวชนไม่มานะคะก็คือคู่ชุดโตดนะคะ91นะคะ95 71นะคะ75นะคะ นี่คือชุดโตดนะคะ4คู่ชุดโตดนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบ3เลือก3นะคะถ้าไม่ชอบ3ก็คู่ชุดโตด91 95 71 75นะคะในงวดประจำวันที่16ตุลาคม 2567นะคะถามแอดนะคะว่าแอดชอบระหว่างตัวชนนะคะหรือว่าตัวกันนะคะก็ยังเลือกตัดสินใจไม่ได้นะคะในชุดนี้นะคะแต่ว่านะคะแอดเลือกนะคะเลือก สูตรที่1นะคะไว้เป็นตัวประกันไว้ก่อนนะคะก็คือสูตรที่1นะคะ937ตัวที่ติดนะคะในงวดนี้เนี่ย3ตัวบนนะคะแอดมองว่าน่าจะมีที่937นะคะส่วนตัวชน3เนี่ยจะมาไหมเนี่ยก็ต้องวิเคราะห์จากหลายๆสูตรก่อนนะคะหรือว่าตัวกันนะคะจะมาไหมเนี่ยต้อง วิเคราะห์ก่อนนะคะแต่ว่ายังอยากจะให้นะคะกอดตัวเด่นที่937แบบนี้ไว้ก่อนนะคะสูตรที่1เนี่ยเรากอดไว้ก่อนนะคะเอาไปตัดจากหลายๆสูตร ดูก่อนนะคะค่อยเลือกตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะคะส่วนเพื่อนๆนะคะชอบเด่นบนตัวไหนนะคะก็เลือกวิเคราะห์นะคะพิจารณานะคะนำไปเสี่ยงด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะ ในกรณีนะคะที่มาแบบหามนะคะ หามนะคะก็คือ3เนี่ยจะไม่มาทันทีเลยนะคะแล้ว เดี๋ยวนี้เนี่ย หวยนะคะ3ตัวบนนะคะก็จะออกเบิ้ลหามเนี่ยค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะถ้างวดนี้เนี่ยออกมาแบบหามอีกนะคะก็มีโอกาสนะคะที่จะนะเบิ้ลหน้าหรือว่าหามนะคะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นหามนะคะที่ตัวชนไม่มานะคะ แต่ว่าที่เป็นแบบว่าเบิ้ลหน้าก็จะมีงวดที่ผ่านมานะคะที่เป็นงวดที่แอด ทำไกด์ไลน์ให้ดูนะคะก็คืองวดที่ออก662นะคะที่ ตัวชนไม่มานะคะฉะนั้น อันนี้เนี่ยให้เพื่อนๆนะคะถ้าไม่ชอบ3นะคะลองเลือกนะคะตัวที่เป็นคู่ชุดไว้ได้นะคะแต่ว่าแอดเนี่ยยังไม่ตัดสินใจนะคะชอบปักไปที่ตัวใดตัวหนึ่งนะคะแต่ว่าแอดจะกอดสูตรที่1ไว้ก่อนนะคะว่าน่าจะมีนะคะ เลข9เลข3เลข7นะคะอยู่ใน3ตัวบนงวดนี้นะคะก็คือน่าจะมีเลขคี่นะคะอย่างน้อยนะคะ1ตัวนะคะอยู่ในคู่ชุด3ตัวบนนะคะน่าจะไม่ใช่นะคะคู่ทั้งหมดนะคะในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ